What the hell? Oh my เย็ด เข้าดูดี เข้าดูดี มีอะไรเปล่า มีอะไรเปล่า โอ้ very good speaker bro, speaker, hyper speaker, hyper speaker bro, bro. รอ รอ เดี๋ยวตัดเลย สูมาแล้ว อ่ะ กูขอเงิน เงินเปล่าวะ เงินกี่บาทอะ ดูให้หน่อยดิ เงิน 5,000 ก็คงจะดีนะ เฮ้ย เร็วๆ เร็ว อย่ากวนตีนนะ กูต่อยมึงนะ กูต่อยปากแตกเลย คุย เอ๊ะ ดูไปก่อน โอเค อะไรพึ่งเขาเปล่า เฮ้ย เยดโด This is cameraman. What the hell? เยดโด ตัวนี้ ตัวนี้ What the fuck? What the ไหนว่าเป็นไฮเปอร์อะ ไหนไปเป็นตัวนี้แทนอะ เชี่ยแม่ง ไอ้สัตว์แม่งขว้างโทรศัพท์ทิ้งตั้งนานเลย ไม่เหี้ย สัตว์รวยเลย